สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา มาจ้า มากินเมี่ยงปลาด้วยกันค่ะ มากินเมี่ยงปลาด้วยกันนะคะ มาค่ะ มาเนี่ย เนี่ยผัก ปลาค่ะ ปลาค่ะ ปลานะคะ ผักสดๆ เลยจ้า ผักสดๆ เลยจ้า มา มาค่ะ มา มาค่ะ อร่อยนะคะ มาค่ะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า อร่อยแซ่บหลายนี่ มา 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 มาจ้า มา มาจ้า แซ่บจ้า เอ้ย คลิปแรกเด้อจ้า เมี่ยงปลาจ้ะ แซ่บๆ แซ่บเวอร์ คำบักใหญ่เด้อจ้า ยังแซ่บคำตาสวดจ้ะ แซ่บหลาย แซ่บอีหลีจ้ะป้า มา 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 มาเด้อทุกคนจ้ะ มากินนำกัน ผักจ้ะ หอมแดง ปลาจ้า ปลานะคะ เส้นหมี่ค่ะ น้ำจิ้ม บาด คือมันแซ่บแต่บาดนี่นะ อันเคยฟังบ่เมา แนบจ้าปลา ปลาซาบะ แซ่บหลายจ้ามา อันเจลิน่า du bist auch drin, ne?
Oh ja, weiß ich nicht, dass
Ja, doch. Nicht so schlimm. ลูกครึ่งค่ะ ลูกครึ่งเพิ่งเดินผ่านมานะคะ ลูกสาวค่ะ อัญเจลีน่าค่ะ มาเด้อ มาเด้อ
Ich brauch was.
มาจ้ามา ดูสิ แซ่บมาก
Ist dein Mund groß?
มาจ้ามา อร่อย เมี่ยงปลา แซ่บหลาย แวบๆ ข้างหลังน่ะลูกสาวนะคะ คำตาสวดอีกแล้วโว้ย กินกระแซบคักเด้พอปานปอนลงปองเอารถเด้
Sind die Eier noch gut?
อืม คลิปเอามากันนะ
Die Eier warm können, ne?
แซ่บคักจับวะ ผู้ใดบ่ได้มากก็สิกินเผื่อเด้อจ้าเด้อทุกคนนั่นล่ะ น้องหลาป้าหมุน น้องเปน้องมิมี ทุกคนล่ะจ้า น้องนิ่มมาเด้อ มากินน้ำกัน เบิ่งนี่ในป้านะ อืม เมี่ยงปลาวุ้นเส้นจ้า เส้นหมี่
Musst du auch noch
ของมักตัวจ้า พวกเนี้ยห่อก็บ่เป็นบัดทีนี้ โอ้ยแต่ก่อนคือเป็นอยู่แหม บัดมาลงคลิปแล้วรถเป็นไปด้วยรีบมาเด้อมาเด้อ
Ja, nee, die geht, das wird doch so gemacht.
แซ่บหลาย นี่สุดแล้วเวสไว้
Wie?
คลิปมากัน แซ่บๆมาจ้ะมา เป็นมีจ้ะ ปลาจ้า หัวปลาเด้อ น้ำจิ้ม มาจากคำโอโอจ้าคำโอโอจ้ามามา อืม คำโอ้โอ้ แซ่บ คำสุดท้ายนะคะ อิ่มละ
Désolé.
แซ่บหลาย เบิ่งให้จบเด้อ แล้วกดไลค์ให้นำจ้า <laughs> ว่าคือบ่ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ